อืม
โอ้บานลองชุบ
是还那นะปีรวยเนาะมันไม่ใช่นะอยากมันโดดเลยนะปีรวย
ไอ้เยวัดหม้อนี่เหรอ
มานมออยู่เลย
มันบ่อยู่เลยโอ้มก็น่ารักหม้อนี่
ใบไงฮะ มันเป็นลูกใหญ่
หม้อที่ใหญ่ว่ะ มันก็น่าอันนี้หม้อโน้มก็น่ารักหม้อโน้
ถ้าชื่อกระบาชิงกวง
มันปลาปลา โอ้หม้อที่ใหญ่ว่ะ
แม่นแล้ว ตอนนี้หลวงปู่ก็ กำลัง เสร็จจากเขียน ยัน หลวงปู่ชื่อ หลวงปู่เสียนโสปโก อายุ ร้อยกว่าปี จำพรรษาอยู่ที่วัดชัยมงคล บ้านโดนอาว
บ้านโดนอาว
ตำบลรุง
ตำบลรอง
อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นพระเถระ
บ้านบ้าน
รัตตัญญู ผู้มีพรรษาการ ในอำเภอกันทรลักษ์ เมื่อปีที่แล้วหลวงปู่ได้เลื่อน สมณศักดิ์ จาก เจ้าอาวาสวัดราชชั้นโท เป็นพระครู มงคลชัยสิทธิ์ เทียบผู้ช่วย เจ้าอาวาสพระอารามหลวงชั้นพิเศษ
มาไปเจาะในห้าง ให้ ลูกเอา จังหวัด
รองทองแท่นบัน
แล้วก็เยอะที่ นำให้
ตอนนี้หลวงปู่
นำเย็นมาอ้อยนมมาทุ่งเนาะ
ก็กำลังม้วนบุหรี่
บ่ มันพักมันอะไรจ้ะ
ซึ่งบุหรี่นี้ก็ทำมาจากใบจาก เป็นการสูบแบบสมัยโบราณ ท่านสามารถพูด และสื่อสารภาษาได้อย่างชัดเจนโดยภาษา ท้องถิ่นภาษาพื้นบ้านคือภาษาเขมร ส่วนภาษากลางท่านพูดได้แค่ภาษาลาว
พูดได้นิดหน่อย แต่พอฟังได้ ลองเข้าเส้นรถง่ายลำดับเป็นที่
ญาติโยมก็มากราบสักการะ ท่านทุกวัน มารดน้ำ ขอพร เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ชีวิต